NBT News ข่าวต้นชั่วโมงเวลา 11 นาฬิกา ศูนย์รับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ NBT ส่งต่อสิ่งของบริจาคล็อตแรกถึงมือผู้ประสบอุทกภัย ผ่านสายการบินนกแอร์ เช้าวันนี้ที่สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือช่อง NBT ซึ่งเปิดเป็นศูนย์รับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ นายชัยวัฒน์บุญชวลิต รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เป็นประธานขนลำเลียงสิ่งของบริจาคล็อตแรก ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ พร้อมด้วยนางทัศนียาพรดวงแก้ว ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย โดยมีเจ้าหน้าที่และกำลังทหารช่วยลำเลียงสิ่งของขึ้นรถบรรทุกนำไปส่งต่อโดยการขนส่งของสายการบินนกแอร์ไปยังสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 6 อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อกระจายส่งให้ผู้ประสบอุทกภัยต่อไป ซึ่งสิ่งของบริจาคมีทั้งของอุปโภคบริโภคและของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวัน อาทิอาหารแห้ง ปลากระป๋อง ขนมห่อ ขนมปัง ผ้าขนหนู ผ้าอนามัย แพมเพิร์ส และกระดาษทิชชู่ ทั้งนี้ศูนย์รับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ NBT เปิดรับบริจาคทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา เน้นรับบริจาคสิ่งของที่มีความจำเป็นเร่งด่วนต่อการดำรงชีพในสถานการณ์น้ำท่วม งดรับบริจาคน้ำดื่มและเสื้อผ้ามือสอง หรือสามารถบริจาคเงินได้เข้าบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติธนาคารไทยพาณิชย์จำกัด สาขาสภากาชาดไทย เลขที่บัญชี 045 304 6370